ในร่างกายมนุษย์มีเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์เซลล์ตัวแรกเนี่ยเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต ถ้ามีคนหนึ่งคนใดในเพื่อนเราที่เขาเชื่อในทฤษฎีวิวัฒนาการว่ามนุษย์มาจากลิงเนี่ยนะสำหรับคนที่เขามีประสบการณ์ในการโต้กับคนที่เชื่อว่ามนุษย์มาจากลิงเนี่ยนะเขาบอกไปเลยว่าตัดบทไปเลยให้ถามคำถามเดียวพอมีนักวิทยาศาสตร์คนไหนบ้างในโลกนี้ที่พิสูจน์ได้แล้วว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิต สามารถให้กำเนิดสิ่งที่มีชีวิตได้ มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนบ้างในโลกในโลกท้าระดับโลกเลยที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแท้จริงนะ ว่าสิ่งที่มีชีวิตสามารถกำเนิดหรือออกมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ ไม่มีแม้แต่เคสเดียวรายเดียวตัวอย่างเดียวกรณีเดียวไม่มีเลยหมายความว่าถ้าผมถ้าอาจารย์อามีเอาโทรศัพท์มือถือมาตั้งไว้เนี่ย อีกร้อยปีอีกล้านปีผ่านไปจะมีลูกไก่คลอดออกมาจากโทรศัพท์มือถือไปไปได้ไหม ไปไปไม่ได้ เขาบอกสิ่งมีชีวิตเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นไปได้ไหมท้าเพราะนี่เป็นรากฐานของคนที่เชื่อว่ามนุษย์มาจากลิงไม่ต้องไปต่อยอดให้มันยาวเอารากฐานของคนที่เชื่อว่ามนุษย์มาจากลิงเขากำลังจะบอกเราว่าเซลล์เซลล์เดียวเนี่ยนะของมนุษย์เนี่ยในร่างกายมนุษย์มีเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์ trillion มีเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์แต่ไม่ต้องพูดถึงล้านล้านเอาเซลล์เดียวพอเอาแค่เซลล์เดียวคนที่เชื่อว่ามนุษย์มาจากลิงเนี่ย นะครับรากฐานของเขาคือเขาเชื่อว่าเซลล์ตัวแรกเนี่ยเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต เซลล์ตัวแรกเกิดมาได้อย่างไรฝ่ายเราถามเขาฝ่ายเราอะที่เชื่อในพระเจ้าอะถามเขาเซลล์ตัวแรกอะของสัตว์ของมนุษย์ทั้งหมดโลกเนี่ยสิ่งที่มีชีวิตไม่ว่าจะมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยเซลล์ตัวแรกเกิดมาได้อย่างไรเขาบอกมันเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตเขาเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ พวกที่ปฏิเสธพระเจ้าทำตัวเป็น scientific ทำตัวเป็นมีเหตุมีผลทำตัวเป็นวิทยาศาสตร์แต่เวลาถามว่าเซลล์ตัวแรกเกิดมาได้ยังไงเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตถามต่อไปพิสูจน์ได้หรือยัง หรือเดาเอาเกิดทันเหรอคุณเกิดทันเซลล์ตัวแรกเหรอโอ้ยกว่าจะก่อนหน้าลิงไม่รู้สัตว์กี่ชนิดเนี่ยจนกระทั่งไปสุดที่เซลล์ตัวแรกเซลล์ตัวแรกเกิดมาได้ไงอ๋อมันเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตพิสูจน์ได้เปล่าอ๋อเราเราคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนี่เหรอวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดเลยนะขอท้าบนโลกใบนี้คนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาท้าเลยที่สามารถพิสูจน์ได้แม้สักตัวอย่างเดียวว่าสิ่งมีชีวิตสามารถเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณพิสูจน์ไม่ได้ตั้งแต่ต้นคุณไม่ต้องพูดแล้วทฤษฎีของคุณที่คุณยืนอยู่บนนั้นน่ะไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเหตุผลไม่ต้องไปถกแล้วโอ้มีซากฟอสซิลวิวัฒนาการรอยต่อไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วไม่มีความหมายเพราะรากฐานของคุณคือสิ่งที่มีชีวิตสามารถเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้เหมือนโทรศัพท์มือถืออย่างที่บอกเอาไมโครโฟนไมโครโฟนตั้งเอาไว้เนี่ยล้านปีผ่านไปมีแพะคลอดมาจากไมโครโฟนแพะเกิดมาจากไมโครโฟนเป็นไปได้ไหมล่ะ เป็นไปไม่ได้ซึ่งมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยช่วยหานักวิทยาศาสตร์มาสักหนึ่งคนบนโลกนี้เอาแท้ๆจริงๆนะพิสูจน์ได้นะสิ่งมีชีวิตเกิดมาจากสามารถเกิดมากำเนิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ไม่มีขอท้า จบเพราะฉะนั้นทฤษฎีคุณไม่ต้องพูดแล้ว
และช่องทางใหม่ล่าสุดในรูปแบบพอดแคสต์บน Apple Google Spotify Podcast และอื่นๆอีกมากมายติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจเลยครับ